Wow.
ทุกคนมาดูกันค่ะว่าเจ้าที่เก็บเหรียญพกพาตัวนี้สามารถเก็บเหรียญได้ทั้งหมดกี่เหรียญ ถ้าใส่เต็มๆทุกช่องเราจะพกเงินไปได้ทั้งหมดกี่บาท มาเริ่มกันเลย ช่องนี้จะเป็นช่องสำหรับใส่เหรียญ10 ใส่ไปได้ทั้งหมด
ค่ะ 10
30 เหรียญเลยค่ะทุกคน และช่องต่อไปสำหรับใส่เหรียญ2
Wow.
บาทเหรียญ2
ซึ่ง
บาทเนี่ยมีช่องที่สามารถใส่ได้ถึง 2 ช่องเลยนะคะ แต่โมหาทั้งบ้านแล้วมีเหรียญ2 บาทอยู่แค่นี้จริงๆค่ะทุกคน ดูจากพื้นที่ของสปริงแล้วก็ยังใส่ได้เยอะเลยนะ แล้วก็ยังเหลือช่องว่างอีก 1 ช่องด้วยค่ะ ส่วนช่องถัดมาโมสามารถใส่เหรียญ5
ค่ะ
บาทได้ทั้งหมด 37 เหรียญเลย และช่องสุดท้ายสำหรับใส่เหรียญบาทโมใส่ไปได้ทั้งหมด
และ
46 เหรียญเลย และช่องที่
ค่ะ
Wow.
ว่างข้างๆกันนั้นก็คือช่องสำหรับใส่เหรียญ2 บาทค่ะเสร็จแล้วที่โมใส่ไปทั้งหมดวันนี้รวมเป็นเงิน
ค่ะ
587 บาท ถ้าใส่เงินเต็มๆทุกช่องเนี่ยโมคิดว่าเราพกเงินไปได้เกิน 600 บาทแน่นอนค่ะ แล้วเวลาใช้งานนะคะ ก็ง่ายมากๆ แค่ดึงออกมาแบบนี้สปริงเขาก็จะดันเหรียญถัดไปขึ้นมาอัตโนมัติเลย แล้วการนับเหรียญไปใช้เนี่ยก็นับได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยค่ะ จะพกใส่กระเป๋าก็ง่ายเจ้ากาวสองหน้าแปะติดไว้ที่รถก็เหมาะจะหยิบใช้งานก็ไม่ต้องไปควานหาควานเลือกเหรียญให้วุ่นวายอยากได้พิกัดแปะไว้ให้ที่เดิมแล้วนะคะ
หรือ เวลา ใคร